โอเคนะครับทุกคน ผมซีดบล็อก ผมดีใจมากที่ทุกคนดู คลิปนี้อยู่นะฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนผมไม่ได้มาทำคลิป1 เดือน 2 เดือนได้แล้วนะครับทุกคนนะ แล้วก็ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าอยากทำคลิปนะครับทุกคน แต่ผมอยากจะทำคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า กินอะไรก็ได้ที่อยากกิน ชื่อคลิปนะครับทุกคน กินอะไรก็ได้ที่อยากกิน โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะมา ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับทุกคนที่เกี่ยวกับกินนะ แล้วก็ผมจะทำคลิปกินอะไรก็ได้ที่อยากกินนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำของกินนะครับทุกคน
ไปทำของกินกัน
สวัสดีทุกคน สีทานมาเลย ลาโดเน ยา
นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่ก็เราทอดเสร็จแล้วนะครับทุกคน คือเราจะกิน นักเก็ตนะครับทุกคน คือแบบอยากกินมานานแล้วก็แบบ ไม่มีโอกาสได้กินแล้ว ก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มากินนะครับทุกคน นักเก็ตทอดนะครับทุกคน แล้วก็มีแตงกวานะครับทุกคน หาลูกกินแบบสดๆไปเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาลองคำแรกนะครับทุกคน บิสมิลลาห์ 3 2 1 ฟินครับทุกคน แบบคือผมไม่ได้กินมานานทุกคน แล้วก็อยากจะกิน แล้วก็เพิ่งได้โอกาส มากินนะครับทุกคน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็เป็นแบบ คือทุกคนเคยมาแล้วเราอยากกินของของหนึ่งมานานใช่ไหม แล้วก็ เพิ่งได้กินนะทุกคน รู้สึกยังไงทุกคน ผมว่าน่าจะแบบ อร่อยนะทุกคน ถ้า ของที่เราอยากกินใช่ไหม อร่อยทุกคน อร่อยทุกคน
Nice.
แล้วก็ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้กลางคืนนะ ผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคนถ้า ผมเอาจริงผมไม่ได้อยากจะมาอวดนะทุกคน ผมแค่อยากจะมากิน ของที่อยากกินนะทุกคนนานๆครั้งนะครับ แล้วทุกคนอยากกินไหมทุกคน มีนะครับทุกคน My Food หรือ ตามร้านที่ขายลูกชิ้นนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะกิน หมดไหมนะทุกคน แตงกวาครับ แตงกวาปลูกเองนะทุกคนในสวนมีนะทุกคน นี่แตงกวานะครับทุกคนในสวนมีปลูกนะครับแล้วก็เรากิน ของที่ปลูกนะทุกคนคือง่ายๆทุกคนนะ จะกินผักอะไรก็ปลูกเอาเองนะครับทุกคน กรอบดีนะทุกคนนะ อร่อยนะทุกคน อร่อยนะทุกคน ถ้าคนที่ไม่เคยกินแล้วก็ไม่ชอบกินอันนี้นะครับทุกคนผมอยากจะลองกินดูนะครับทุกคนว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ โคตรอร่อยนะทุกคน โคตรอร่อยนะทุกคน ตามด้วยแตงกวาทุกคน แล้วก็ใครที่เพิ่งดูคลิปนะทุกคนฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน โคตรอร่อยนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคน เพราะว่า ผมยังไม่ได้กินข้าวนะทุกคน อันนี้ก็ประมาณ ตีสองกว่าแล้วนะครับทุกคน ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับทุกคน ผมมากินไอ้นักเก็ตแทนนะครับ เพราะว่ามันอร่อยอร่อยมากนะทุกคน มันกรอบนะทุกคนอร่อย อันนี้น้ำนะครับ อันนี้น้ำนะ น้ำชา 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 อร่อยมากเลยทุกคน แนะนำให้กินมากเลยนะครับ แต่ถ้า นักเก็ตจะส่งสปอนเซอร์ให้ผม ได้เลยนะครับทุกคน ผมยินดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะกินต่อ ผมไม่รู้ว่าผมกินกี่คำแล้วนะครับทุกคน กี่ชิ้นไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะครับทุกคน อร่อย อร่อย